สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมและร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีรถ turn เข้ามาใหม่นะครับ เด็ดโดนใจแน่นอนนะครับ ตามสไตล์นะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับรถ turn มานะครับ ตัดให้นะครับ ราคาทุนนะครับ ให้ลูกค้ากันไปนะครับโหต้องบอกว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะครับ กับรถปี ศูนย์หก นะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะพาไปชมกันอย่างละเอียด เดี๋ยวผมจะพาไปชมอ่า preview รอบคันทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ จะเป็น ISUZU D-MAX นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ เป็นตัวยกสูง เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ มาจากโรงงาน และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะ อ่า และเลขไมล์โห รถปี ศูนย์หก ประมาณ สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยปีละ ห้าพัน กิโลนะครับ และคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า สวยสุดในตลาดจริงๆนะครับ และราคาวันนี้นะครับ เราอ่า turn มาใช่ไหมครับ ลูกค้าเขามาออกรถที่ร้านนะครับ ก็เอามีรถ turn มา สอง คัน รวมเป็นรถเจ็ดที่นั่งมาออกเป็น MU-X ไปนะครับ สาวกอีซูซุนั่นเอง มาออกเป็น Isuzu MU-X ไปนั่นเองนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็วันนี้เราก็ตัดให้นะครับ ราคาทุนไปเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ หรือจากไฟแนนซ์ครับ ก็สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สาม ปีเลยนะ กรณีอ่าผ่อนเนี่ยก็จะต้องอ่าใช้เงินดาวน์นิดหน่อยนะครับ คันนี้นะครับอาจจะจัดอาจจะผ่อนอยู่ประมาณอ่า สี่พัน นะครับ ประมาณ สาม ปีนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สูงสุดได้ สาม ปีเลยนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีได้เลยนะครับ แต่ขอถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์เนี่ยขอลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดเข้ามาที่ร้านมาเซ็นหน้าร้านก็ได้นะครับอ่าและนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันตัวรถคันนี้นะครับ อาจจะเป็นสีฟ้านะครับ หรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีเดิมตรงนะครับ มาจากโรงงานเขานั่นเลยนะครับอ่าและเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ อาจจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลแล้วนะครับ เป็นอ่าปี สองพันหก นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ Hi-Lander ยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ และ คันนี้นะครับอ่าช่วงล่างดีนะครับ เสร็จช่วงล่างมาแล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่และสีสันสวยงามมากนะครับ คันนี้นะครับก็คือใหม่มากจริงๆนะครับ เพราะเนี่ยตั้งแต่ที่เรานะครับได้รถ turn มาเนี่ยรถปี อ่าศูนย์ห้าศูนย์หก ปี ยี่สิบ โอ้โหต้องบอกเลย บางคันนี้สีดูไม่ได้เลยนะครับ แต่คันนี้ พี่เขาเป็นอ่าราชการเกษียณนะครับอ่าเป็นทหารเกษียณนั่นเองนะครับ ก็คือเขามีรถหลายคันนะครับ แล้วเขานะ่ะจอดอยู่ในร่มตลอดเลยนะครับ เนี่ยดูดิไฟเฟยแบบพี่ก็บอกเขาล้างขัดแบบเป็นคนที่รักรถดูแลรถอันนี้นะครับข้อดีเลยนะครับ ก็ลูกค้านะครับที่ได้ไปก็จะได้รถดีรถสวยไปใช้งานด้วยนะครับเนี่ยไฟหน้าสว่างสว่างใสๆนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เนี่ยสีตัวรถไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะอ่าใช้รถยังไงนะครับ ให้สีฉ่ำขนาดนี้นะครับอ่าล้อแม็กนะครับเป็นล้อเดิมของเขาแบบนี้เลยนะครับอ่าและคันนี้นะครับ set up อ่าช่วงล่างมาแล้วนะครับโช้คสี่ต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกันโคลงด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเป็นตัว Highlander นะครับหรือตัวยกสูงจากโรงงานนะครับภาษีพรบปี หกเก้า ไม่เคยขาดต่อนะคันนี้ต่อตรงทุกระยะนะครับ ฟิล์มนะครับโหสภาพดีมากนะครับคันนี้นะครับติดตั้งหน้าจอ Android นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับช่วงล่างก็ดีด้วยนะครับนี่ให้ดูนะครับด้านในเห็นไหมครับ เนี่ยคืออันนี้มีการหุ้มเบาะหนังเป็นสีดำแดงมีพรมเข้ารูปให้รอบคันกระจกมองข้างนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าแล้วก็มีในส่วนของกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ติดตั้งในส่วนของจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับแถวสองเช่นเดียวกันเบาะใหม่มากนะครับนี่ใช้รถยังไงนะครับอายุรถยี่สิบปีอ่ะลูกค้าคิดดูนะครับไมล์แสนเดียวปีละประมาณ ห้าพัน โลนะครับถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับอ่าไม่เคยนะครับเจอรถเทิร์นที่สวยขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยดูด้านท้ายนะครับ เนี่ยมีอ่ากันชนด้านหลังเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับติดตั้งกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับอ่าแล้วดูให้ดูแม็กไลเนอร์เห็นไหม นี่ โอ้โห ไม่เคยบรรทุกแน่นอนนะครับเพราะแม็กไลเนอร์ใหม่ขนาดนี้นี่มี roll bar มาให้นะครับสวยๆนะครับหล่อๆเลยนะครับคันนี้นะครับอ่ะดูช่วงล่างบ้างนะครับยางอะไหล่เห็นไหมไม่เคยลงพื้นเลยยางอะไหล่อ่ะเป็นรอยเส้นๆที่ที่ยางนะครับอ่าแล้วช่วงล่างเขาติดตั้งในส่วนของอ่ากันโคลงมาให้นะครับโช้คให้สี่ต้นแบบนี้เลยนะครับอ่าดีไซน์ด้านท้ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมไม่มีริ้วไม่มีรอยสักจุดเลยนะฮะไม่มีแบบเอ้ยรอยขีดข่วนรอยแผลสดนะครับที่ต้องเอาไปเก็บสีไปทำสีนะไม่ต้องเลยนะครับคันนี้ก็สวยงามพร้อมใช้จริงๆนะครับอ่ากันสาดด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับครบเลยนะครับอ่ากุญแจนะครับเขาติดตั้งในส่วนของอ่าเป็นรีโมทนะครับ central lock นะครับล็อกรถปลดล็อกนะครับกุญแจมีครบสองดอกนะ อ่าเสียบบิดสตาร์ท นี่เสียงเครื่องชึงเดียวติดเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับ อ่าเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้นะครับเพียงแค่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับการันตีเลยนะครับคันนี้นะครับพอดูจากสภาพอ๋อมันสอดคล้องกันจริงๆนะครับหน้าจอนะครับได้หน้าจอ Android มาแล้วนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะอ่าเป็นเกียร์ออโต้มาด้วยนะครับนี่เบรกมือสวยๆแบบนี้นะครับโหแล้วน็อตให้ดูโครงสร้างนะครับ รถยี่สิบปีนี่น็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับ โหทุกด้านนะครับสี่ประตูนะไม่ใช่เฉพาะไอ้ฝั่งนี้นะทั้งสี่ประตูเนี่ยน็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับอ่ากระจกก็จะเป็นอ่า นี่ ไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเลยนะครับนี่ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ และแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่ นี่โชว์เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่ด้านนะครับกระจกมองข้างก็นะครับปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ โหแอร์ฉ่ำจริงๆคันนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับอ่ารถปีศูนย์หกแอร์จะเย็นเจี๊ยบขนาดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนี่ติดตั้งในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วนี่ให้ดูแผ่นเพจก่อนเราจะย้ำเลยนะครับรถปีศูนย์หกนี่หมุดดำแบบนี้นะครับเพจเดิมนะครับหมุดดำท้ายสั้นนะครับที่เราเรียกกันนะครับอ่าเป็นเครื่อง ซี เจ เจ แบบนี้นี่อันนี้แผ่นเพจประจำรถนะอ่ารูกลมไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับเนี่ยไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับนี่ เนี่ยแก้มข้างเห็นไหมอ่าฝาเดิมแบบนี้นะครับนี่รูกลมๆนะครับนี่ ให้ดูเลยสองข้างแล้วติดตั้งในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะครับโหแล้วเครื่องดีนะครับ ให้ดูเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยปกติอ่าท่อข้ามเครื่องตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อยางใช่ไหมพี่ก็บอกว่าอ่ามันเปลี่ยนบ่อยห้าปีสิบปีก็ต้องเปลี่ยนแล้วมันเป็นท่อยางแบบนี้อ่าอันนี้พี่เขาก็เปลี่ยนเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะสแตนเลสใช่ไหมอ่า นี่ก็เพิ่มอายุการใช้งานรถดีขึ้นนะครับนี่เครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเครื่อง สามพัน common rail ดีเซลนะครับไม่ใช่ direct นะอันนี้เป็น common rail แล้วนะครับอ่าปีศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยเป็น common rail แล้วนะครับและสำหรับคันนี้นะครับใครที่นะครับมองหารถสักหนึ่งคันนะครับเอาไว้นะครับใช้งานนะครับอ่าไปโหต้องบอกว่าเดินทางไกลก็ได้นะเพราะพี่เขาก็เดินทางมาไกลนะครับรถไม่มีปัญหานะครับอันนี้ผมก็มีการนะครับทดลองขับนะครับอ่า test ได้มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับโหได้โช้คสี่ต้นนะครับมีการโคลงให้ฟิล์มนะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับไม่มีเสื่อมนะครับภาษีพรบปีหกเก้ากุญแจสองดอกเล่มทะเบียนมีครบเลยนะครับ กับ Isuzu นะครับ D-Max นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัว Highlander นะครับยกสูงจากโรงงานนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อมาในปี สองพันหก นั่นเองนะครับคันนี้นะครับก็วันนี้นะครับเป็นรถ turn มานะครับเราก็แบ่งปันราคาพิเศษไปเลยนะครับขายตัดไปเลยนะครับให้ราคาทุนไปเลยนะครับกับวันนี้ให้เพียงแค่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มี Vat นะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ หรือลูกค้า บอกผ่อนได้ไหม อยากจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ อยากจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้นะครับ ดาวน์น้อยนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ สาม ปี สาม ปีเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณสักอ่า สี่พัน กว่าบาทนะครับ หรือ หนึ่ง ปี สอง ปีก็ได้นะครับ สูงสุดได้ สาม ปีเลยนะครับ สี่พัน กว่าบาทเนี่ยอ่าแล้วก็เราก็ฟรีค่าโอนค่าจัดให้นั่นเองนะครับอ่าและนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยสุดในตลาดแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นนะครับอ่ารถปีเดียวกันเนี่ยเทียบได้เลยนะครับ ไม่มีใครสวยขนาดนี้เลยนะ อันเนี้ยไม่ต้องเก็บงานเลยนะ คืออันเนี้ยเราขายตามสภาพแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยคือรถมันไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ คือวางขายได้เลยนะครับ เราก็อ่ะเพิ่มราคาให้ลูกค้าคือบอกเลยว่าคันนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยคือเท่าทุน <laughs> อย่างที่บอกเราขายราคาทุนเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยคือเท่าทุนเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดให้ราคาพิเศษนะครับ แบ่งปันให้ลูกค้าไปใช้เลยนะครับ แต่ผมบอกว่าจัดไฟแนนซ์โอ้คุ้มกว่านะครับ หรือว่าซื้อสดก็คุ้มกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็เน็ตเลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยลูกค้าหาที่ไหนได้นะครับ ตัวนี้นะครับต่างจังหวัดนะเขาขายกันอยู่ สองแสนกว่าบาทนะสองกลางๆได้เลยนะสองห้า สองเจ็ดได้สบายเลยนะครับหรือพ่อค้าดูคลิปนี้ก็เอาไปทำกำไรได้นะอ่าวันนี้ก็แบ่งปันให้นะครับ และนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนนะครับ กาญจนาภิเษกบางบัวทองนนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับนนทบุรีนี่เองนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ ยันเย็นเลยนะครับ ทุ่มสองทุ่มนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ รถมีเล่มนะครับ ซื้อสดขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือนะครับท่านใดที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เรามีนะครับแอดมินนะครับคอยดูแลให้คำปรึกษาทุกช่องทางนั่นเองนะครับและก่อนทำการส่งมอบรถเนี่ยเราก็จะล้างขัดเคลือบสีเคลือบเงาให้อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าก็พร้อมเดินทางนะครับ ได้รถดีรถสวยพร้อมเดินทางกันอย่างแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมานะครับรีวิวนะครับแบ่งปันรถเทิร์นราคาพิเศษนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การติดตามรถสวยเข้าใหม่หรือรถเทิร์นที่เรามาจัดโปรแบ่งปันราคาพิเศษให้ลูกค้านั่นเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ